สวัสดีครับ MT Custom Car นะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับผมสำหรับอ่าชุด อ่า ประกอบโกคาร์ทนะครับไฟฟ้านะครับหรือว่าประกอบมินิบักกี้ไฟฟ้านะครับ ว่าสินค้าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าวันนี้อ่าประกอบ
เป็นชุด
อ่ามินิบักกี้ไฟฟ้านะครับหรือว่าชุดโกคาร์ทไฟฟ้านะครับประกอบอะไรอะไรมั่งนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นชุดปีกนกหน้านะครับผมคู่หน้านะครับอ่าติดตั้งนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับขออนุญาตไม่แกะนะครับผมจะรีวิวไปเร็วๆเลยนะครับผมก็บางท่านก็ได้พอได้เห็นบ้างแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะรีวิวเร็วๆนะครับขออนุญาตว่าลูกค้าถามว่าได้อะไรบ้างนะครับผมจะไม่ได้เจาะลึกว่าจะติดตั้งยังไงใช้งานยังไงนะครับเรื่องการติดตั้งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับผมอ่าอันนี้ให้ดูครับชุดปีกนกหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวคันชักคันส่งนะครับติดตั้งกับชุด อ่าแหลกพวงมาลัยตัวนี้นะครับประกอบเข้าด้วยกันนะครับผม ก็จะได้เป็นคันชักคันส่งนะครับสองจะได้สองฝั่งครับตัวนี้จะได้หนึ่งตัวนะครับตัวตัวแหลกพวงมาลัยนะครับตัวนี้เรียกว่าแหลกพวงมาลัยนะครับผมใช้ในการบังคับเลี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น อ่านี่ครับดุมล้อนะครับตัวนี้เป็นดุมล้อ อ่าแถมน็อตมาเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้ก็คือ ตัว เรียกคอม้านะครับผมติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดตั้งเข้ากับชุดปีกนกนะครับอ่าก็จะเลี้ยวอย่างนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับคันชักคันส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะพิเศษเป็นของไฟฟ้านะครับของไฟฟ้าก็ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นแป้นเหยียบคันเร่งนะครับ ติดตั้งอย่างนี้นะครับผมตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับก็จะเหยียบ นะครับผม ตัวนี้เป็นปลั๊กนะครับผมติดตั้งกับชุด control นะครับติดตั้งชุด control เดี๋ยวมาดูกันครับว่าชุด control ชิ้นไหนนะครับอันนี้ พิเศษจะได้ไปกับชุดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็โช้คนะครับผมโช้คจะได้สี่ตัวเลยนะครับในหนึ่งชุดนะครับจะมีสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็สามารถเลือกยางได้นะครับผมจะเป็น สิบสามขอบ หกจุดห้า ขอบหกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เป็นยางทางเรียบนะครับ เหมาะกับทางเรียบนะครับหรือใครแบบว่า ชอบทาง ขี่ในสนามหรือว่าขี่ในลานปูนอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆอ่ะทางฝุ่นก็ขี่ได้นะครับผมทางฝุ่นทาง ลูกรังนะครับทางดินขี่ได้เหมือนกันครับผมอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดพวงมาลัยนะครับผมชุดพวงมาลัยก็ สิบสองนิ้วนะครับผมขออนุญาตไม่แกะนะครับเดี๋ยวจะส่งลูกค้าเลยนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆเร็วๆครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ เป็น ปั๊มนะครับ ปั๊มคู่นะครับผมอ่าอันนี้ได้สองตัวนะครับ อันเป็นปั๊มหลังนะครับ ติดติดเบรกหลังนะครับ ส่วนนี้เป็นปั๊มกระทุ้งนะครับ อ่าส่วนนี้เป็นสามทาง แล้วก็กระปุกน้ำมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ยึดกับ ตัวดิสหลังนะครับผม ใช้เป็นดิสหลัง เป็นชุดมอเตอร์นะครับผมจะให้ดู โอ้ก็ค่อนข้างหนักนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับผมซ้ายขวานะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ อันนี้ท้ายรถท้ายรถนะครับ อันนี้ซ้ายขวานะครับ ใส่กับเพลาตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ สวมเข้าไปได้เลย ตัวนี้ก็จะ แกะอันนี้ออกนะครับ ผมแล้วก็เฟืองนะครับ เป็นลิ่มนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นลิ่มนะครับ ผม จะพอดีกับชุดของเขาเลยนะครับ ผม ซ้ายขวาเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นกล่อง control นะครับ ผมเป็น อ่าแปดร้อยวัตต์สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ กล่อง control นะครับ ผม อืมเป็นกล่องตัวนี้นะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ผมแปดร้อยวัตต์นะครับ สี่สิบแปดทับหกสิบสี่โวลต์นะครับ อ่าชุดปลั๊กก็ครบเซตเลยนะครับ ผม การติดตั้งก็เดี๋ยวมีคลิปแยกนะครับ ผมคลิปแยกติดตั้ง อ่า อธิบายวิธีการติดตั้งนะครับ ผมว่าติดตั้งแบบไหนนะครับปลั๊กไหนเข้ากับขั้วไหนนะครับ อ่า control นะครับ ผมให้ดูประมาณนี้ กล่องตัวนี้เลยครับ รีวิวเร็วๆคร่าวๆนะครับ ผม ชุดนี้นะครับ ประกอบอ่าซื้อชุดโครงกับชุดนี้ก็ประกอบเข้ากันได้เลยนะครับ ก็ ถ้าไปประกอบเองก็ประหยัดต้นทุนนะครับ อ่าใครสนใจประกอบเองก็ ซื้อไปประกอบเองนะครับ ชุดโครงเปล่านะครับ เก้าพันแปดร้อย นะครับ อ่าส่วนชุดนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับ ผมขอเช็คราคาก่อนนะครับ ผม เพราะว่าชุดนี้มันจะมีหลายชุดครับ มีหลายความแรงของมอเตอร์หลายหลายวัตต์นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ ผม บอกหมดนะครับ ผมแต่แต่เราเราจะทำคลิปแยกเป็นภาษาไทยให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่อง อืมตัวนี้ครับ ตัวนี้คือไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ผม ตัวนี้คือเพลานะครับเพลาขับหลังนะครับ ผม ตัวนี้ก็ใส่ที่ ตัวนี้ได้เลยครับมอเตอร์เป็นลิ่มนะครับ ผมใส่สวมกันได้พอดีนะครับ แกนเพลาจะเข้ากันได้พอดีเลยครับ ส่วน ตัวนี้คือขา ยึดปั๊มเบรกนะครับ ผมสวมไปได้เลยนะครับ ก็ทำหน้าแปลนมาเรียบร้อยละใส่ดิสมาเรียบร้อยตัวนี้เป็นดุมสามรูนะครับ ผม ดุมสามรูแล้วก็มีน็อตเรียบร้อยนะครับ น็อตเรียบร้อยใส่ได้เลยนะครับ ดุมสามรูตัวนี้ก็ใส่กับชุด เอ ที วี ทั่วไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจครับก็สามารถ add ไลน์นะครับผมขึ้นจะขึ้นไลน์ขึ้นเบอร์ไลน์ไปให้ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หกนะครับใครสนใจชุดสร้างตัวนี้นะครับผมเป็นชุดอ่าประกอบไฟฟ้านะครับอ่า โกคาร์ทไฟฟ้าหรือว่ามินิบักกี้ไฟฟ้านะครับใครสนใจก็สามารถ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หกนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับว่ามีชุดไหนบ้างมีอะไรให้เลือกได้บ้างนะครับ add ไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปมาให้เราดูนะครับว่าสนใจชุดไหนครับเรามีหลายชุดนะครับผม สนใจก็ add ไลน์นะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ